กเลยนะฮะ
สตาฟเดี๋ยวจับน้องมามอบเลยนะคะ
JG 21 ครับ
JG 21 ค่ะ
JG 21 ใครเอ่ย
ใครอ่ะ JG 21 คนไหนเอ่ย
เดินขึ้นหน้ามาเลยครับ เดินขึ้นหน้าเดินถอยนะครับเดินถอย ต่อไปนะครับ JG 34 ครับ
JG 34 ค่ะ
JG 34 นะครับ
อยู่ไหนเอ่ย JG 34 โอเค
ต่อไปครับ JG 51 ครับ JG 51 นะฮะ
JG 51 อยู่ไหน อยู่นี่
โอเค
มาค่ะ
ต่อไปครับ JG 63 ครับ
63 อยู่ไหน มาแล้ว 63 มาแล้ว
ต่อไปครับ JG 69 ครับ
JG 69 ค่ะ
69 นะครับ
JG 69 ค่ะ
ต่อไปครับ JG 75 ครับ
น้องตกใจหรือดีใจคะ
ตกใจตกใจ
อ๋อตกใจ
ต่อไปครับ JG 83 ครับ 83 ครับ ต่อไปครับ JG 88 ครับ 88 ครับ เข้ารอบนะครับ ต่อไปครับ
เหลืออีกสองคนค่ะ
JG 90 ครับ
JG 90 อยู่ไหนเอ่ย มาแล้ว
ต่อไปครับ JG 91 ครับ
91 ค่ะ
ต่อไปครับ JG 20 ครับ และคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายนะครับของรุ่น Junior Girl นะครับ ได้แก่ JG 82 ครับ
JG 82